สวัสดีครับผมวันนี้เราก็ยังอยู่กับช่อง TTK Studio กันอีกเช่นเคย กับโคนันเดอะซีรีส์ปีที่ 6 ตอนที่ 251 ถึง 253 ที่เป็น 2 คดีต่อเนื่อง คดีแรกกับคดีตกตึก 5 ชั้น ที่ทุกอย่างนั้นชี้ให้เห็นว่าเป็นอุบัติเหตุ และคดีที่ 2 กับสุนัขแสนรู้ที่หายตัวไปอย่างลึกลับ ที่หายังไงก็หาไม่เจอ ใครที่อยากรับชมและเป็นกำลังใจให้เราเพียงแค่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย เปิดมาที่โมริและโคนันที่มาคุยกับคุณอุเอดะโจจิเป็นแพทย์ของมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์และดูเหมือนเขานั้นจะแพ้บุหรี่คุณอุเอดะมีเรื่องจะปรึกษาโมริที่เพื่อนของคุณอุเอดะเขาชื่อคุณโยชิมุระที่เป็นหมอเขานั้นถูกคนไล่ตามที่มีทั้งจดหมายและโทรก่อกวนคุณโอเอดะที่เป็นห่วงเพื่อนจึงอยากจ้างโมริให้ช่วยสืบว่าใครเป็นคนทำจากนั้นคุณโอเอดะก็ได้โทรหาคุณโยชิมุระว่ามียอดนักสืบอย่างโมริโคโกโร่กำลังจะไปหาแต่เมื่อขณะกำลังเข้าไปในแมนชั่นของคุณโยชิมุระก็ได้มีคนตกลงมาจากแมนชั่นพอดีเมื่อโคนันโมริและคุณโอเอดะวิ่งไปดูก็พบว่าคนที่ตกลงมาก็คือคุณโยชิมุระตัดมาที่สารวัตรมิงูเระที่มาถึงคุณโยชิมุระได้เสียชีวิตตายคาที่ในกระเป๋าของผู้ตายนั้นก็มีกุญแจห้องห้องของผู้ตายอยู่ชั้น 5 ริมสุดของแมนชั่นซึ่งสารวัตรและโมริจึงต้องไปสำรวจในห้องของผู้ตายโดยมีคุณฮาระเรียวจิเป็นผู้ดูแลแมนชั่นพาขึ้นไปทำให้รู้จากผู้ดูแลว่าลิฟต์ของที่นี่ในตอนกลางคืนจะหยุดในทุกๆชั้นผู้ตายที่รีบเป็นพิเศษทำให้ชอบใช้บันไดหนีไฟแทนที่อยู่โกดังข้างๆในการลงมาชั้นล่างและโกดังข้างๆนั้นก็อยู่ใกล้ระเบียงของผู้ตายที่สามารถกระโดดข้ามไปได้ตัดมาที่มาถึงชั้น 5 คุณโอเอดะก็ได้ขอตัวเปลี่ยนชุดที่ชั้น 6 เพราะเปื้อนเลือดโดยสารวัตรก็อนุญาตเพราะเขานั้นไม่น่าเกี่ยวข้องกับคดีกลับมาในห้องของผู้ตายเป็นห้อง 501 ภายในห้องนั้นก็ดูเหมือนผู้ตายกำลังดื่มแอลกอฮอล์อยู่ส่วนทางระเบียงกับตึกโกดังข้างๆนั้นก็ใกล้กันมากผู้ตายนั้นชอบกระโดดลงไปที่ตึกตรงข้ามเพื่อประหยัดเวลาโมริจึงคิดว่าผู้ตายนั้นอาจตกตึกเพราะความประมาทก่อนโคนันจะพบรองเท้าแตะอีกข้างของศพที่อยู่อีกฝั่งของโกดังโคนันที่คิดบางอย่างออกจึงวิ่งไปสำรวจจนมาถึงห้องของคุณอุเอดะ 601 ที่โคนันได้เข้ามาเนียนขอดื่มน้ำที่ก่อนหน้านั้นก็มีคนมาส่งดอกไม้ผิดหน้าห้องของคุณอุเอดะขณะที่คุณอุเอดะไปเอาน้ำให้โคนันโคนันก็ได้สำรวจในห้องจนพบร่องรอยการย้ายของแถมยังมีก้นบุหรี่อีกทำให้โคนันเข้าใจทุกอย่างจึงได้ไปหมอกบททางนี้ให้ทำอะไรบางอย่างโดยอ้างชื่อโมริเป็นคนสั่งจากนั้นโคนันก็ได้ยิงยาสลบใส่โมริและบอกว่าคดีนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุประตูห้องของคุณโยชิมุระถึงจะถูกล็อกไว้แต่ก็ไม่ได้คล้องโซ่กันขโมยและถ้าเขาดื่มอยู่ในห้องจริงๆทำไมน้ำแข็งถึงละลายจนหมดก็แปลว่า ก่อนตายคุณโยชิมุระไม่ได้อยู่ในห้องตัวเองผู้ตายใส่รองเท้าแตะหนึ่งข้างซึ่งอีกข้างก็อยู่บนดาดฟ้าของโกดังข้างๆที่อยู่ห่างกันมากๆถึงจะพลาดตกยังไงก็ไม่มีทางที่รองเท้าจะกระเด็นไปไกลได้ขนาดนั้นก็แปลว่าผู้ตายตกจากที่สูงกว่านั้นหรือก็คือห้องของคุณโอเอดะที่อยู่ชั้น 6 นั่นเองจากนั้นโมริก็ให้หมวดชิบะย้ายของให้เข้าที่เดิมที่บรรยากาศในห้องของคุณโอเอดะนั้นเหมือนกับห้องผู้ตาย 100% คุณโอเอดะย้ายของให้เหมือนกับห้องผู้ตายจนผู้ตายเข้าใจผิดคิดว่าเป็นห้องของตัวเองจึงได้โดดลงระเบียงมาตายคุณโอเอดะใช้ประโยชน์จากโมริให้เป็นพยานที่อยู่อย่างแรกคุณโอเอดะก็ได้ดื่มอยู่กับผู้ตายก่อนพาผู้ตายมานอนที่ห้องตัวเองในห้อง 601 และพานอนบนเตียงจากนั้นตอนที่อยู่กับโมริก็ได้โทรหาผู้ตายและบอกให้เขาหนีไปเพราะมีคนกำลังขึ้นไปหาขณะนั้นหมวดทางนี้ก็ได้พาคนส่งดอกไม้มาพอดีซึ่งคนส่งดอกไม้นั้นเป็นกุญแจสำคัญในการก่อคดีขึ้นซึ่งคนส่งดอกไม้ก็ได้เล่าว่ามีคนโทรมาให้ส่งของในเวลา1 ทุ่มให้มาส่งในห้อง 601 ของคุณอุเอดะที่เมื่อมาเคาะประตูก็ไม่มีเสียงตอบรับคนส่งดอกไม้จึงไปส่งที่อื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาส่งอีกครั้งตามที่โคนันเห็นทำให้รู้ว่าผู้ตายที่ระแวงอยู่แล้วแถมยังมีคนมาเคาะประตูจนผู้ตายเข้าใจผิดคิดว่าเป็นคนที่ไล่ตามทำให้ผู้ตายนั้นกระโดดไปที่โกดังข้างๆอย่างที่คุ้นเคยแต่ด้วยที่เป็นชั้น 6ทำให้พลาดจนตกลงมาตายจากนั้นคุณเอดะก็ได้แกล้งทำให้เสื้อเปื้อนเลือดและใช้เวลามาเปลี่ยนเสื้อในห้องและย้ายเฟอร์นิเจอร์คืนที่เดิมหลักฐานก็คือคุณโอเอดะที่บอกว่าแพ้บุหรี่แต่ในห้องกลับมีที่เคลียร์บุหรี่กับบุหรี่และหลักฐานอีกชิ้นก็อยู่ในโทรศัพท์ที่บันทึกคนโทรเข้ามาตอน1 ทุ่มมันคือเบอร์ของคุณอุเอดะที่โทรมาตอนอยู่กับโมริมันทำให้เห็นว่าคุณอุเอดะรู้อยู่แล้วว่าผู้ตายนั้นอยู่ชั้น 6ทำให้คุณโอเอดะสารภาพคุณโอเอดะและผู้ตายได้ขโมยยาของโรงพยาบาลไปขายแต่พอคุณโอเอดะจะเลิกทำก็โดนผู้ตายขู่ว่าจะเปิดเผยความจริงทำให้คุณโอเอดะวางแผนฆ่าผู้ตายและก็จบคดีตกจากแมนชั่น เปิดมาที่แก๊งนักสืบเยาวชนที่ได้มาเล่นสุนัขของคุณคาโน่เทรุยะลูกชายของเพื่อนด็อกเตอร์อากาสะสุนัขตัวนี้ชื่ออาเธอร์และดูเหมือนอาเธอร์นั้นจะไม่ชอบด็อกเตอร์อากาสะสักเท่าไหร่เพราะด็อกเตอร์นั้นมีขนสุนัขตัวอื่นติดอยู่ที่เสื้อขณะนั้นคุณซึนาชิมะโยชิโอะเขานั้นเป็นคนในชมรมรักสุนัขก็ได้เข้ามาก่อนที่จะตัดมาที่คุณคาโน่ได้ยกของในบ้านของคุณปู่ที่ตายไปให้กับพวกเด็กๆเพราะคุณคาโน่จะย้ายไปอยู่ต่างประเทศส่วนคุณพ่อและคุณแม่ก็จะย้ายไปอยู่กับน้องชายทำให้บ้านนี้กลายเป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่คุณคาโน่จึงเรียกทุกคนมาเพื่อให้ของที่ทุกคนอยากได้ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ที่ย้ายไปอยู่ในบ้านน้องชายก็จะนำสุนัขที่ชื่อดอยไปอยู่ด้วยซึ่งดอยเป็นสุนัขที่ชนะการประกวดเป็นประจำจนเคยมีคนมาขอซื้อดอยในราคาหลายล้านขณะนั้นคุณโคซาบายาชิอากิก็ได้เข้ามาเธอก็เป็นชมรมคนรักสุนัขที่พ่อแม่ของคุณคาโน่เรียกมา ที่บอกกับคุณโคสะว่ามีของบางอย่างจะให้เธอ ซึ่งเธอนั้นก็สนใจแค่แจกันใบใหญ่ใบเดียว ซึ่งในอดีตสุนัขของเธอก็เคยแพ้ให้กับดอย ขณะที่ทุกคนแยกย้ายไปจองของในบ้าน อาเธอร์ก็ได้เข้ามาพร้อมกับลากคุณคาโน่ไปข้างนอก ที่คุณฮาซึกิชิโนะได้เข้ามา เธอนั้นได้ใช้อาเธอร์ไปเรียกคุณคาโน่นั่นเอง ก่อนที่คุณฮาซึกิจะปล่อยสุนัขของเธอที่ชื่อคิตตี้ไปเล่นกับอาเธอร์ จากนั้นดอยก็ได้วิ่งไปรอกินขนมที่เป็นเวลาเดียวกันในทุกๆวันที่ไปหลังจากนาฬิกาตอนเที่ยงดังขึ้น และดึงเบาะสีฟ้ามานั่งรอกินขนม แต่เมื่อพวกเกนตาไปดูดอยก็ไม่อยู่ทำให้ทุกคนนั้นแยกย้ายกันตามหาดอยแต่ก็ไม่เจอ ก่อนที่อาเธอร์และคิตตี้นั้นจะเห่าที่เตาเผา ที่มันถูกใช้งานอยู่โคนันที่สังหรณ์ไม่ดีจึงได้คีบของที่ถูกเผาออกมา มันคือปลอกคอของดอยทำให้ทุกคนคิดว่าดอยคงถูกเผาไปแล้วขณะที่คุณคาโน่สติแตกเพราะดอยถูกเผา โคนันก็ได้บอกว่าที่ถูกเผานั้นมีแค่ปลอกคอของดอย ส่วนประตูหลังบ้านก็ได้ถูกเปิดออก ทุกคนจึงคิดว่าคงมีคนร้ายมาขโมยดอยไป และแกล้งทำเป็นเผาดอยเพื่อให้ทุกคนคิดว่าดอยได้ตายไปแล้ว แต่โคนันก็คิดอีกว่าคนร้ายตัวจริงที่มาขโมยของคงไม่เสียเวลามาทำอะไรแบบนี้ ทั้งที่จะหนีไปพร้อมปลอกคอก็ได้ คนร้ายจงใจทำให้คิดว่าได้หนีไปแล้ว ดอยคงถูกซ่อนในบ้านหลังนี้ที่ไหนสักแห่ง และคนร้ายก็คงอยู่ในบ้านหลังนี้ ก่อนที่คุณโคสะจะได้บอกว่าคนร้ายก็คือเจ้าของรองเท้าคู่นี้แน่นอน ที่มันมาอยู่หลังบ้าน และมันก็คือรองเท้าของคุณฮาซึกิที่ตัวเธอเองก็ไม่รู้ว่ารองเท้ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ทุกคนจึงได้พักเรื่องนี้ไว้ก่อนและออกตามหาดอยอีกครั้งในบ้านมิซึฮิโกะที่มีความคิดดีๆจึงจะให้อาเธอร์นั้นช่วยหาดอยจากกลิ่น แต่อาเธอร์ที่ดมกลิ่นนั้นก็ได้ไปหาเบาะของดอยที่เป็นเบาะสีฟ้า แต่โคนันที่สังเกตเบาะก็พบว่าเมื่อกี้ตอนแรกเบาะสีฟ้ามี2อัน แต่เมื่อรวมกับที่อาเธอร์เอามานั้นมันเท่ากับว่าเบาะสีฟ้ามี3อันตัดมาที่ทุกคนที่หากันต่อ ซึ่งดอยได้หายตัวไปในเวลาเที่ยงตรงที่มุ่งหน้าไปกินขนม คุณคาโน่ที่เตรียมขนมและตามหาดอยก็พบว่าดอยได้หายตัวไปแล้ว ปัญหาก็คือคนร้ายนำดอยไปซ่อนไว้ที่ไหน และจะเอาดอยออกไปจากบ้านหลังนี้ได้ยังไง โคนันยังสอบถามของที่ทุกคนอยากได้ คุณซึนาชิมะขอนาฬิกาเก่าของคุณปู่ที่ตายไป และจะไปส่งที่บ้านคุณซึนาชิมะในวันพรุ่งนี้ คุณฮาซึกิขอสตูดิโอจะส่งให้เธอในวันย้ายบ้านอีก10วันให้หลัง คุณโคสะขอแจกัน และจะเอากลับบ้านในวันนี้ โคนันที่สงสัยจึงไปดูที่แจกัน และอาจซ่อนดอยไว้ แต่มันก็ไม่มี ส่วนสตูดิโอนั้นก็ไม่มีที่ซ่อน นาฬิกาญี่ปุ่นก็เล็กเกินไป ก่อนที่มิซึฮิโกะจะสังเกตเห็นว่านาฬิกามันเดินช้าไป 5 นาที แถมเกนตะยังพบเส้นใยสังเคราะห์บางอย่างที่มันเหมือนของที่อยู่ในเตาเผาขยะมันคือใยแก้วเก็บเสียงทำให้โคนันเข้าใจทุกอย่างตัดมาที่โคนันที่จะเฉลยทริคให้ดูว่าคนร้ายนั้นเอาดอยไปซ่อนได้ยังไงพร้อมกับดอยที่โดนเจอตัวแล้วโคนันจึงทำให้นาฬิกาญี่ปุ่นนั้นดังอีกรอบซึ่งดอยที่ได้ยินก็วิ่งไปรอกินขนมในห้องญี่ปุ่นแต่เมื่อทุกคนวิ่งตามมาก็พบว่าดอยนั้นไม่อยู่ก่อนโคนันจะบอกว่าเสียงของนาฬิกามันดังมาจากห้องนั่งเล่นต่างหากที่มันดังมาจากลำโพงสตูดิโอที่อัดเสียงไว้ดอยนั้นถูกล่อให้มาที่นี่พร้อมกับเบาะรองนั่งสีฟ้าโดยซ่อนไว้หลังสตูดิโอ คนร้ายนั้นได้นำที่เก็บเสียงออกและนำเบาะวางไว้แทนพร้อมกับขนมโดยในขนมนั้นก็มียานอนหลับแต่คนร้ายนั้นก็ไม่ใช่คุณฮาสึกิเพราะกว่าจะส่งเครื่องเล่นสตูดิโอไปให้คุณฮาสึกินั้นก็ต้องใช้เวลามากกว่า10 วันถ้าเป็นอย่างนั้นดอยก็คงตายพอดีคนร้ายตัวจริงก็คือคุณซึนาจิมะที่เขานั้นได้ไปหาดอยหลังลำโพงแต่กลับบอกว่าไม่มีดอยอยู่เขานั้นได้สร้างสถานการณ์ขึ้นให้คิดว่าดอยถูกขโมยไปคุณซึนาชิมะไม่ได้ต้องการดอยแต่ต้องการพลอยที่ติดอยู่กับปลอกคอสุนัขที่มันราคาแพงมากๆและนาฬิกาพลอยนั้นก็ผูกติดกับลูกตุ้มนาฬิกาทำให้นาฬิกานั้นเดินช้าลงคุณซึนาชิมะที่ถูกจับได้เขาจึงได้วิ่งหนีแต่ก็โดนคิตตี้กับดอยจับเอาไว้เขานั้นที่เป็นคนรักสุนัขจึงไม่กล้าทำร้ายสุนัขจึงยอมโดนจับแต่โดยดีคุณซึนาจิมะนั้นได้สารภาพว่าเขาต้องการเงินไปเลี้ยงหมาเป็นจำนวนมากที่มันเพิ่มมากขึ้นและหมาส่วนมากนั้นก็เป็นหมาพันทางที่ถูกทิ้งและไม่มีใครต้องการคุณซึนาชิมะนั้นจึงเก็บมาเลี้ยงและเมื่อฟังเหตุผลคุณคาโน่ก็ได้มอบพลอยที่ดอยใส่ให้กับคุณซึนาชิมะเพื่อให้สุนัขพันทางพวกนั้นมีชีวิตรอดต่อไปส่วนเหตุผลที่รองเท้าของคุณฮัตสึกิหายและมาอยู่ที่เตาเผาก็เพราะอาเธอร์ไม่อยากให้คุณฮัตสึกิกลับบ้านเพื่อจะได้อยู่กับคิตตี้ให้นานขึ้นทำให้คุณฮัตสึกิตอบตกลงแต่งงานคุณคาโน่และจะย้ายไปอยู่ที่ต่างประเทศด้วยกันและก็จบโคนันกับคดีหลักฐานที่ไม่หายไปตอนแรกและตอนจบถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเราด้วยแล้ววันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ